นี่คือรายการ GU Talk รายการที่กูจะแชร์ on the Blue Chair วันนี้พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์9 สมัย
มาดูกันที่นี่ที่เดียวที่กูแชร์กูแชร์กูชอบนี่คือกูชอบมีความลับวันนี้จะมา talk เป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยได้บอกเป็น top secret ที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนกูแชร์ on the blue chair มีเรื่องลับวันนี้จะมาแชร์เป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยได้แชร์
ก่อนอื่นเลยก็ดีใจมากครับวันนี้ก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยที่เราไม่สามารถป้องกันทั้งหมดได้ทุกถ้วย แล้วก็สัญญาครับว่าปีหน้าเราจะกลับมาให้ดีกว่าเดิม ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนครับ ก็อยากให้ปีหน้าทุกๆเกมแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจพวกเราแบบนี้อีกขอบคุณมากครับ
ครับก็ปีนี้รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่เราสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ครับขอบคุณแฟนบอลขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันป้องกันแชมป์นี้ให้อยู่ที่บุรีรัมย์อีก1ปีครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เป็น ที่ผมได้แชมป์แรกในไทยลีกของตัวเองครับ
สำหรับผมก็ปีนี้มีทั้งขึ้นและลงดีและแย่ปะปนกันไปครับสุดท้ายเราก็สามารถจบด้วยการเป็นแชมป์ไทยลีกได้
ความรู้สึกที่ได้แชมป์ปีนี้นะครับก็ดีใจมากๆครับกว่าจะชนะได้ครับแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์อย่างเงี้ยครับแต่ก็ดีใจครับที่ได้แชมป์ไทยลีกครับ
นี่น่าจะเป็นแชมป์สุดท้ายที่ผมเล่นในนามสีเสื้อบุรีรัมย์นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขสตาฟโค้ชเพื่อนๆในทีมที่ผ่านมาทั้งหมดครับขอบคุณมากๆเลยครับ
I want to say thank you to fans. They come to support us like every game. Like I said, thank you to fans. We make these moments even more beautiful.
ก็ความรู้สึกในการเป็นแชมป์ในปีนี้ครับก็ รู้สึกดีใจมากกว่า 2 ปีที่ผ่านมาครับเพราะว่าในช่วงแรกๆที่เราตามคู่ต่อสู้ถึง11 แต้มแล้วก็กลับมาเป็นแชมป์ได้อะไรเงี้ยรักษาแชมป์ได้ก็รู้สึกเป็นปีที่ดีใจที่สุดครับ
สวัสดีครับแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนครับก็แชมป์ไทยลีกปีนี้ก็ขอมอบให้กับแฟนบอลทุกคนครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็ร่วมเชียร์พวกเรามาตลอดทั้งปีครับ
So yeah, champions, I'm very happy. I knew when I was joining this big club that they win almost everything. So for me to join here, upgrade myself, I'm very, very happy with Buriram.
What's up, guys? Champion! Yeah, for me, it's happy to be champion in Thai League, and I hope next year, and then we can get more. Thank you, guys.
ปีนี้นะครับก็ยากพอสมควรครับเพราะว่าก็จะเห็นได้ว่าช่วงต้นฤดูกาลเราก็จะอยู่ เกือบกลางตารางมาถึงท้ายตารางนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ได้กลับมาเป็นแชมป์นะครับแต่ก็เสียดายอีก2ถ้วยที่เหลือครับก็ป้องกันทริปเปิลแชมป์ไม่ได้ครับก็ปีหน้าก็ต้องเอาให้ได้ครับทริปเปิลแชมป์มาฝากแฟนๆเหมือนเดิมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ คิมมินยกです 오늘 이렇게 우승해서 되게 행복하고 구단주님과 구단주님 이제 와이프분한테 되게 감사하고 비록 제가 경기장에서는 경기를 뛰지 못했지만은 그래도 이렇게 많은 분이 찾아와 주셔서 우승을 축하해 주셔서 되게 영광스러운 자리라고 생각하고 있습니다.
Hello. Yeah. How are you? I'm fine, and you? Estou muito feliz de ser campeão, né? De <laughs> jogar no maior time da Tailândia, conquistar títulos com essa camisa. Me sinto muito, muito feliz e espero que seja o primeiro de muitos títulos ainda com essa camisa. I'm very happy.
Very happy. Thai League champion, first time. So hopefully more next season. But I've really enjoyed the year. It's been really good. It's a great team, and hopefully win more championships together.
ครับ สวัสดีครับ อาร์มสุภชัยครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมสำหรับการได้เป็นดาวซัลโววันนี้ก็ถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมก็คงไม่มีดาวซัลโวในวันนี้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมมากๆครับ เดี๋ยวปีหน้าเราจะมาคว้า3แชมป์ให้ได้อีก แล้วก็ไม่ว่าจะถ้วยไหนๆในประเทศไทยเราจะเก็บให้หมดครับผม
Very happy, very happy to be champion again. Nice feeling because we do it last year, we do again. So I'm very, very proud of the team, about what all we did this season. I want to say thank you to all the fans. Thank you for the Mr. President and everyone. And I really wish all the best for Buriram United.
It's always an amazing feeling to be champion of Thailand. We had to work very hard this season for this achievement. So it's a very big satisfaction to finally lift the trophy with the amazing fans. So I hope next season we can do better. So thank you for everybody. Thank you for the fans, and thank you for my son for supporting me. Thank you.
My name is Bisoli. I too much happy because the champion, and I help us team, and I too much happy now. บุรีรัมย์สู้ๆ
สำหรับการได้แชมป์สมัยที่ 9 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดความรู้สึกในวันนี้สิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือเด็กไทยเป็นดาวซัลโวเป็นปีที่ 2 ของ thai premiere league ติดต่อกัน การเป็นแชมป์ 9 สมัยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจที่สามารถตอบแทนแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนได้ ที่ดีใจยิ่งกว่าก็คือการเป็น double ดาวซัลโวของศุภชัยใจเด็ด นั่นคือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยก็มีดี เด็กไทยก็มีดี แล้วก็เราสามารถทำให้เด็กไทยสามารถเป็นดาวซัลโวได้ นั่นคือความรู้สึกที่ดีใจที่สุดสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคน ปีหน้าจัดหนักจัดเต็มมากกว่าปีนี้ครับ ปีนี้ต้องขอโทษที่ไม่สามารถรักษาทริปเปิลแชมป์ได้ ปีหน้ามาช่วยกันเชียร์ครับ เราจะต้องเข้าแข่งขันทั้งหมด 6 รายการนะครับ แล้วพยายามที่จะเอาแชมป์ให้ได้มากที่สุดใน 6 รายการที่ เข้าแข่งขันครับ ก็หวังว่าผลของการแข่งขันจะทำให้แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนมีความสุขและนอนหลับในค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณครับ
เป็นแชมป์นะคะ ขอบคุณค่ะ
กูแชร์กูแชร์ on the blue share มีเรื่องลับวันนี้จะมาแชร์ เป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยได้แชร์ มาดูกันที่นี่ที่เดียวที่กูแชร์ Blue Share กูชอบนี่คือกูชอบมีความลับวันนี้จะมา talk เป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยได้บอก เป็น top secret ที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน